Power หรืออำนาจ คือความสามารถในการสร้างผลกระทบต่อผู้อื่น เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ต้องการ และสามารถทำได้หลากหลายวิธี ทั้งการบีบบังคับ การใช้เงิน การดึงดูด หรือการโน้มน้าว ในมุมของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ อำนาจมักถูกเข้าใจและประเมินค่าความแข็งแกร่งในบริบทของอำนาจทางการทหาร และอำนาจทางเศรษฐกิจ ที่ถูกนำมาใช้ในรูปแบบของการบีบบังคับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้กำลัง หรือการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจในลักษณะของ Hard Power ในทางกลับกัน กลยุทธ์ในเชิงบวกที่จะนำมาซึ่งการขยายอิทธิพล เปลี่ยนแปลงความคิด สร้างความมีส่วนร่วม หรือปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ถูกเรียกว่าอำนาจละมุนหรือ Soft Power ศาสตราจารย์โจเซฟ ไนย์แห่งมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดและอดีตผู้ช่วยปลัดกระทรวงกลาโหมฝ่ายความมั่นคงของสหรัฐอเมริกา คือผู้ริเริ่มใช้คำว่า Soft Power และเผยแพร่ในหนังสือของเขาเป็นครั้งแรกตั้งแต่ปี 1990 เพื่อสื่อถึงแนวคิดรัฐสมัยใหม่ ที่สามารถใช้แรงดึงดูดและการโน้มน้าวใจเชิงบวก เพื่อเปลี่ยนแปลงความคิดประเทศอื่นตามที่ต้องการ และจำแนก Soft Power เป็น 3 ส่วนหลัก ได้แก่วัฒนธรรม ค่านิยม และนโยบายการต่างประเทศ
Well, if a country has a culture which is attractive to others, it may make other countries more willing to hear its views or to sympathize with its views. And countries spend a fair amount on that. For the United States State Department, there's an undersecretary for public diplomacy with a budget that supports people in different national capitals and other parts of countries to get American culture and ideas across. But probably the biggest source of soft power is not what the government does. It's everything from Hollywood to Harvard. It's American entertainment, American universities probably do more to convey American culture than anything else. Other countries like China are making major efforts to increase their soft power. Hu Jintao told the 17th Party Congress in 2007 that China had to invest more in its soft power, and they spent billions and billions of dollars on it. The problem the Chinese have is they think the government creates soft power, and they're not willing to let their civil society free to basically act internationally in the way that Western European or American civil society is able to do, and that sets limits on their soft power.
แต่ละประเทศจะมี Soft Power ในแบบฉบับของตนเอง สหรัฐอเมริกาใช้ Soft Power ผ่านความบันเทิงทั้งภาพยนตร์ เพลง และรายการต่างๆ ขณะที่เกาหลีใต้สร้างมาตรฐานความงามแบบเกาหลี เผยแพร่วัฒนธรรมความนิยมในอาหารผ่านซีรีส์และศิลปิน ทำให้ชาวโลกเปิดรับวัฒนธรรมเกาหลีเข้ามาโดยไม่รู้ตัว เพิ่มมูลค่าเศรษฐกิจสร้างสรรค์ สร้างรายได้เข้าประเทศ ในประเทศไทย Soft Power ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางเมื่อไม่นานมานี้ ทั้งจากปรากฏการณ์ลิซ่าเอฟเฟกต์ที่เพียงแค่การพูดถึงก็ทำให้เมนูลูกชิ้นยืนกินในจังหวัดบุรีรัมย์กลายเป็นที่รู้จักทั่วทั้งประเทศ ทำยอดขายถล่มทลาย
และได้ข่าวว่าจะไปกินลูกชิ้นยืนกินด้วยหรือเปล่าครับ
How do you know that? มันเป็นอะไรที่แบบว่า popular มากที่เราจะต้องไปยืนกินลูกชิ้นตรงสถานีรถไฟบุรีรัมย์ค่ะ มันเด็ดตรงที่น้ำจิ้มบุรีรัมย์เจ้านั้นคือแบบมันเด็ดมากๆค่ะ แบบมันหาไม่ได้
และอย่าบอกนะ น้ำจิ้มของลิซ่าต้องเป็นน้ำพริกเผาด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ How do you know that? Oh my god.
ปรากฏการณ์ข้าวเหนียวมะม่วงฟีเวอร์ จากการที่มิลลิ แรปเปอร์ชื่อดังชาวไทย ได้นำขึ้นไปรับประทานบนเวทีดนตรีระดับโลกอย่างโคเชล่า ที่กระตุ้นความอยากกิน และเกิดกระแสทั้งการรับประทาน และการถ่ายคลิปแนะนำเมนูนี้บนโลกโซเชียล รวมถึงการนำ T-Pop ไปสร้างความนิยมไกลถึงเม็กซิโกของ 4MIX ที่ทำให้ชาวต่างชาติร้องเพลงเป็นภาษาไทยตามได้อย่างไม่น่าเชื่อ อีกทั้งยังดึงดูดผู้คนเข้าร่วมงานเทศกาลสงกรานต์ที่รัฐมินนิโซตาสหรัฐอเมริกาได้เป็นจำนวนมาก ผลบวกด้านเศรษฐกิจและวัฒนธรรมอันเกิดจาก Soft Power หลาย ๆ ครั้ง ทำให้ภาครัฐตื่นตัวมากขึ้น ในการพยายามเข้ามาสนับสนุนวัฒนธรรมประเพณีไทย เพื่อช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสร้างชื่อเสียงแก่ประเทศ แต่ความเข้าใจ Soft Power ของไทยดีพอหรือไม่ เราจะขับเคลื่อนไทย Soft Power ไปในทิศทางใด ข้อจำกัดหรืออุปสรรคพร้อมปรับแก้สู่การสร้างโอกาสหรือไม่ ยังเป็นเรื่องที่ชวนคิด เพื่อการใช้ Soft Power ส่งเสริมการฟื้นฟูเศรษฐกิจและการพลิกฟื้นที่ยั่งยืน